สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศตอนสวยๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย หากมันตกบ่แฮงนะ ตกมาแล้วก็ไป ตกมาแล้วก็ผ่านไปซื่อๆ ก็พอได้ให้ข้าวซุ่มเนาะ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้มันก็อยู่แล้วก็สบาย สบายแนวใดพี่น้อง มันบ่ฮ้อนแดดเด้ อากาศดี อยู่ในประมาณ 26 27 องศานี่ อันนี้ ลมพัดวอยๆ นั่งเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาเข้าครัวนี่แหละ กำลังต้ม ต้มหยังน้อว่าซั่น ต้มเห็ดบดกับกบน้อยพี่น้อง สิมาซุบใส่กัน นี่แหละ ได้เห็ดบด เห็ดบดออกใหม่ เห็ดบดสดๆ นี่แหละพี่น้อง เก็บมาแต่แถวข้างเถียงนี่แหละ เห็ดบดสดๆ เลย ทางนี้ก็อยู่กัน น้องเนย เฒ่าแม่ แล้วก็ธันวาน้อย เฮ็ดหยัง หาน้อยเฮ็ดหยัง สบายดีป่าลุงไว้
สบายดีป่าลุงครับผม
สบายดีป่าลุงไว้ เอ้ย สบายดีป่าลุงไว้
ดูฮะ
สวัสดีป่าลุง
สบายดีนะฮะ สบายดีป่าลุง
มื้อนี้เห็นแต่เนยผู้เดียว นัชชาบ่อยู่
เป็นทาง
นัชชาสงสัยเขานอนบ้าน
นอนบ้านนั่นแหละ เห็นแต่แม่ดอกตอนนี้ มันบ่เป็นของเอาลูกบ่ ขี่รถเมื่อ บ่ถึงนะ
ออกมา
บ่จักแล้วเนาะ
ธันวาน้อย ไปใส่แล้ว ไปใส่แล้ว
สิไปอีกแล้ว
ว่าอยากได้หยัง
อยากแหละ
นี่พี่น้อง
อันนั่งอยู่ก็
กำลังเฮ็ดกิน สิกินข้าวเช้า อมหยังอีกแล้วเนาะ
กินข้าว กินข้าว
เฮ็ดหยังอะนะ
เพิ่นอยากกินข้าวแล้วบ่จักเพิ่นก็ได้
แหะหิวแล้วนี่ เห็นหั่นเห็นนี่อีกแล้ว อย่าเห็น อย่าเห็นลูก อย่าเห็น อย่าเห็น เอาไปดิ
อยากกินข้าวแล้วนี่ ฮอด 8 โมงปลายแล้วก็อยากแล้วนี่ 8 โมงปลาย 9 โมงแล้ว
มันบ่หันตีนพุ่นน่ะ
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย
ตีนคือเบ่งอ่องลองนั่นนี่ตีนเพิ่นน่ะนะ
แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ซุปเห็ดบดใส่กบ กินข้าวเช้า ต้มหน่อไม้ แกงหน่อไม้นำพี่น้อง
เบิดแล้วนะปากนะ ใช่
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มา
สวัสดีพี่น้อง อ้าว เบิ่งเสร็จก่อน มันมาม่าพากินนะ
กินข้าวเช้าเด้อ มาเลยมา
สบายดีพี่น้อง
ซุปเห็ดพี่น้อง
ปลาหมดก่อน มาม่าตกมันก็สิมาที่น้องสิกิน
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง กินข้าว เออ เพิ่นว่า หมากแข้ง เอาเลยหมากบ่ จะบ่วงบ่ เธอสิสดหยังเธอ
หน่อไม้
โดย โดย
เลิกอีกแล้ว เออ ลองจับก่อน หำน้อย เฮ็ดหยังหำน้อย
บ่เฮ็ดหยังละ บ่เฮ็ดจกกินข้าว
ต้มหน่อไม้พี่น้อง ไปหาบ้านนะ คือละ
ทั้งต้มทั้งแกงบ่ยัง โอ้ โอ้ ดื้อเขาวะ ตัวไก่ตัวไก่โพด ไปฮะ ตัวไก่โพดแต่เตียง
เดินนำมาจักหน่อยอยู่ครับ
โอ้ คือกลิ่นมาม่ามันๆ เนาะ น้องเนยบ่กินเห็น ต้องใส่น้องเนยเดี๋ยวนี้ แม่นบ่
ข้าวเป็นมาม่า
มันคือเฮียค่ะ
บ้านนี่เด้เหรอ ไปกิน
อ้าว
นี่ไง อันเดียวก็บ่ปะลงเลย แค่อันเดียวเด้อ ขึ้นมาตึกนะ มันคือกินมันเนาะ ตกสวยตกจ้าม ติดเลย
อ่ะ เปิดให้ เปิดให้แม่
เปิดพื้นค่ะ คุณใครเองผมไม่รู้ทันใจ ต้องอย่าง ใครเอ้ย ใครยังเอ้ย จุกเอง ใครเองผม มันจะสุดอยู่
มาเปิดเอง เปิดเอง ค่ะ เปิดเอง อ่ะ อันนี้แหละ เปิดได้ละ โอเค
แนมยังไง
ไอ้หมอนชนะ
มันจุกเขาเหรอ จะเหนียม จุกมาข้างนอกอีกนึงนะ จุกขาหนึ่ง
แหวนแล้ว
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
เพราะว่าไว้ที่ค่ะ เขาอยู่เอง กบกับปลาเลยแซ่บ
ปลามันก็เอาอยู่รสชาติมัน
เอารสชาติมันบ่ปลา ฮะ แต่มันแข็งบ่ <laughs> มาทับตาอื่น เต็มปากเลย
มันยังหลายอยู่ หลายอยู่ เออ บ่ให้ บ่ให้ บ่ให้
พิษพิษพิษ เอ้ย เสียเลยกู
แม่บ่อยากย่านให้ย่านเขาหลาย มันสิแค้น โดย
หายบ่หาย หายแล้ว
ยำเบิดซะก่อน
ยำเบิดซะก่อน ยำเบิดซะก่อน
พิษเลย
อ้าว บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ให้มันสิแค้นเขาน่ะนะ
เออ หาย อยู่แดงสิโลดนะ
เขาเต็มปากอยู่ แค่
น่ะ มันดื้อนะ ตกใจคน
นายกินให้อิ่ม คู่หูบ่อยู่มัน คู่หูตัวบ่อยู่
ลอง
โอ้ย คู่สุกบ่อยู่ ที่แต่กันไหลแต่กันน่ะ ปั๊มกันยังปัญญาน่ะ แล้วก็คู่สุกน่ะ คุณนักชาติน่ะ ยังกบยัง
มันมีปลาตัวละ มาก่อนที่ก้อนน้ำ ทำอะไรหมุนหมดแล้วนี่
อยากใส่ ใส่ให้
ยังคือหมุนหมดแล้วนี่
ว่าภาษาให้
เป็นหยัง
ภาษาให้
หมุนหมดแล้ว
<laughs> เออ ยิบค่ะ
วาย พังหมดแล้ว
กินเลยกิน อย่าเลย สวัสดีพี่น้อง
ออกกันไหนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เต็มปากเนี่ย